การเจ็บขาหนีบก็คือบริเวณด้านในตรงเนี้ย จะต้องวอร์ม หรือยืดยังไง ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราลงจากรถ ผูกรองเท้าสตาร์ทเสร็จแล้วจะไปยืดเลยกล้ามเนื้อเราอ่ะมันกำลังบีบรัดตัวอยู่แล้วเราไปยืด เราขยายมันเลยอ่ะอาจทำให้เกิดการอักเสบเฉียบพลันที่ที่ถูกต้องก็คือควรจะวิ่งวอร์มก่อนสักห้านาทีถึงสิบนาทีให้เหงื่อมันเริ่มซึม แล้วค่อยยืดการยืดก็คือเริ่มจากที่มันตึงน้อยเซตที่สองเนี่ยค่อยเริ่มยืดให้ให้สุดควบคุมระบบหายใจเข้าออกช้าๆให้ดีส่วนการเจ็บขาหนีบ ควรจะหยุดเตะบอล สักหนึ่งสัปดาห์ก่อนเพราะการยืดยืดแล้วพอมันคลายแล้วเราไปเตะอีกมันเข้าไปซ้ำแผลเดิมถ้าเราคิดว่าเราเหลืออาการนิดๆแล้วเราเตะมันก็ไม่หายเราควรหยุดไปเลยสักหนึ่งสัปดาห์ดูก่อนวิ่งวอร์มยืดแล้วก็หยุดแค่นั้นสัปดาห์หนึ่งดูว่าเป็นยังไงบ้างก็เริ่มเหมือนเดิม พอวันที่แปดก็เริ่มวิ่งและยืดเสร็จแล้วลองมา มาแปรบอลเบาๆดูแปรบอล เบาๆดูว่ายังเจ็บอยู่ไหมถ้ายังไม่เจ็บก็เริ่มแปรบอลให้แรงขึ้นแต่ไม่ควรจะไปลงเกมไปเล่นเกมที่มันมีการแข่งมีการวิ่งเร็วก็ทำให้เราเจ็บซ้ำได้อย่างน้อยสองสัปดาห์เพื่อเห็นผลว่าเราไม่เจ็บแน่ๆนะค่อยเริ่มออกกำลังกายที่ที่การเตะหรือเล่นฟุตบอลหนักๆได้